ถ้าเจอกลิ่นที่เราชอบเราก็จะใช้ซ้ำๆจนคนรอบตัวจำได้นะคะ เหมือนเป็นกลิ่น signature ของเรา แต่ด้วยความขี้เบื่อไม่ก็อยากรู้อยากลองนะคะทำให้เราก็ลองซื้อมาเรื่อยๆ จะมารู้ตัวอีกทีก็ทำคลิปเปิดกรุได้แล้วมั้ง หอม เป็นน้ำหอมที่เราจะใช้ไปตลอดชีวิต คือหมดก็จะซื้อใหม่ แต่ชอบมากเลยหอม ออกตัวก่อนนะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมเลย คือไม่สามารถดมแล้วแยกแยะโน้ตแต่ละกลิ่นได้ด้วยซ้ำ ข้อมูลเชิงลึกก็น่าจะ search หากันได้ง่าย แล้วก็น่าจะมีคนรีวิวไว้เยอะแล้วนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ความรู้สึกล้วนๆ ตัวแรกที่ต้องพูดเลยเพราะมันเข้ามาเป็นหนึ่งใน favorite ของเราได้อย่างง่ายดายมากๆ Maison Francis Kurkdjian หรือที่เรียกว่า MFK Baccarat Rouge 540 ตัวนี้หวายสนใจมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปลองดมที่เคาน์เตอร์นะคะ เราก็เลยซื้อเทียนมาก่อน เพราะว่าราคามันค่อนข้างแบบย่อมเยาวกันเยอะนะ จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องกลิ่นเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้ชอบขนาดนั้น เราก็คือก็ยังสามารถใช้ได้ เปิดออกมาดมครั้งแรกคือหอมเลย ชอบเลย เป็นกลิ่นหอมที่แบบดูรวยมากอะดูแบบเอาเทียนจุดไว้ที่บ้านก็คือบ้านฉันรวยอย่างนั้นเลย ส่วนสุดท้ายน้ำหอมก็ตามมานะคะ กลิ่นเขาแบบ unique มากๆ แต่ช่วงหลังๆก็คือคนใช้เยอะจริงๆ เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่ head turner มากนะคะ คือถ้าใครใช้แล้วเดินผ่านยังไงก็ต้องหันไปมอง มันมีความหวาน แต่ก็มีเปรี้ยวตัดเข้ามาทำให้มันไม่เลี่ยนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความ woody ด้วยนิดหน่อย แล้วก็อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยแบบได้ยินมาแล้วว่ามันจะมีความยางๆเหมือนถุงมือยาง แต่ทุกครั้งที่ฉีดที่ตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นถุงมือยางขนาดนั้น กลิ่นจะแบบผู้ดีรวยดูแพงโปรยเงิน <laughs> ดูมีอายุหน่อยแต่ไม่ได้แก่นะ คือดูโตๆไม่เด็กไม่ใช่คุณหนู แต่คือแบบคุณนายเลยอะมันคือ unisex นะคะ แต่สำหรับหวายหวายว่ากลิ่นมันค่อนข้างมีความหวานไปทางน้ำหอมผู้หญิงมากกว่าทางฝั่งผู้ชาย แต่ใดๆก็ตามตอนที่มัน dry down ไปแล้วหวายก็รู้สึกว่ามันมีความแมน masculine เพิ่มขึ้นมา Byredo ต้องขอพูดถึงดีไซน์ขวดก่อน เพราะหวายชอบมากเลย มันเป็นดีไซน์ที่แบบเหมือนเรียบๆแต่มากอะคือมีความ simple minimal ชอบที่เราสามารถเอามาวางแต่งบ้านได้เลย คือมันจะมีความแบบคุมโทนดูมินิมอลแต่ก็ยังมีความชิคๆอยู่ ตัวแรกของเราเป็นขวดไซส์100 ml นะคะ Bal d'Afrique ตอนนั้นหวายไปถามที่เคาน์เตอร์ หอม ก็บอกที่เคาน์เตอร์ว่าอยากได้กลิ่นแนวโทนหวานๆ เขาก็เลยแนะนำกลิ่นนี้มา ครั้งแรกที่ดมก็คือรู้สึกว่าหอม คือฉันต้องมี แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆอะรู้สึกเฉยๆไป เหมือนมันก็ไม่ใช่กลิ่นโทนที่เราชอบขนาดนั้น ก็เลยจะเห็นได้ว่าจริงๆไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็ออกโทนหวานเบาๆนุ่มๆแหละ มันยังมีความสดชื่นในกลิ่น ไม่ฉุนโปร่งๆ หวายว่ากลิ่นดูหวานแบบสะอาด ดู modern ไม่ได้หวือหวา แล้วก็ไม่ได้ตะโกนอะไรออกมามาก ถ้าเราฉีดแล้วเราอยู่นิ่งๆอ่ะ กลิ่นก็คือจะไม่อะไร แต่ถ้าเราเดินผ่านคนอื่น หรือว่าลมพัดกลิ่นเราไปโดนคนอื่นอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบรู้สึกว่า เฮ้ย หอม ลุคแบบ cool girl เป็นคนแบบ stylish แต่งตัวแฟชั่นชิคๆเป็นคนเก๋ๆอะไรประมาณนั้นสำหรับหวายนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่หวายว่ามันก็ยังมีความติดหวานไปนิดนึงสำหรับกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย ไปซื้อ shower gel มาใช้ ครั้งแรกที่ใช้ก็คือแบบตัวหอมมากติดใจมาก นอนสบายเลยอะส่วนสุดท้ายแล้วก็ไปได้น้ำหอมมา อันนี้เป็นไซส์ 50 ml นะคะ ปกติก็คือชอบใช้ที่บ้านหรือวันที่แบบสบายๆ วันที่เราไม่ต้องแต่งตัวอะไรมาก กลิ่นเขามีความหวานแบบ fresh ดูสดชื่น แต่ไม่ได้ติดเปรี้ยวเลยนะคะ กลิ่นจะแบบ airy แล้วก็ refreshing มากๆสำหรับหวายอะ มันคือกลิ่นหลังจากอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แล้วหอมมากๆ สดชื่นมากๆ อะไรแบบนั้นเลยนะ คิดถึงวันสบายๆ ที่แบบอากาศดีแดดจัดๆหน่อย แล้วเราก็กระโดดขึ้นเตียงกลิ้งไปกลิ้งมาบนแบบผ้าปูสีขาวสะอาดๆ แต่ว่าด้วยความที่กลิ่นมันเบาอะค่ะ จะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ คือถ้าสมมติว่าเราดมแบบอย่างเงี้ย ก็คือยังได้กลิ่นอยู่นะ กลิ่นติดอยู่ที่ผิว แต่มันไม่ได้แบบ project ออกมาหรือว่าลอยออกมาให้เราได้กลิ่น แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาด้วยแล้วก็จะแบบซื้อเป็นขวดเล็กก็ดีนะคะ จะได้พกพาแล้วก็คอยเติมได้บ่อยๆ แถมรีวิวให้อีกตัวหนึ่งนะคะไหวได้ tester มาก็คือตัว Mojave Ghost อันเนี้ยมั่นใจ 100% ว่าเราออกเสียงถูก
Mojave, Mojave.
ตัวเนี้ยคือดังมากเลยนะ เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายฉีด ที่กล่อง กลิ่นคือแบบสดชื่นดูเคลียร์ๆหน่อย มีความแบบสะอาดสะอาดหวายว่ามันค่อนข้างออกแนวสปอร์ตนิดนึง คือดูแบบแมนไปทำให้รู้สึกว่าไม่เข้ากับเราเท่าไหร่นะคะ ถ้าผู้หญิงที่ใช้ก็น่าจะเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจ แต่งตัวทะมัดทะแมงทันสมัยอะไรประมาณนั้น Diptyque เนี่ยหวายชอบดีไซน์ขวดที่สุดในทุกตัวแล้ว คือขวดเขาแบบสวยมากทุกมุม ถ้ามองจากข้างหลังก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้ด้วยนะคะ เราเป็นคนไม่ชอบกลิ่นกุหลาบเลย เพราะรู้สึกว่ามันจะดูค่อนข้างมีอายุ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นกุหลาบที่ไม่กุหลาบจ๋า เป็นกุหลาบที่แบบดู modern ขึ้นมา มีความหวานดอกไม้เบาๆกลิ่นใสๆเลย จะค่อนข้างสบายจมูก รู้สึกว่าถ้าเราเผลอมือหนักฉีดเยอะก็ไม่ได้รู้สึกฉุนอะไร แล้วก็ตามสไตล์ของ Diptyque ที่กลิ่นจะค่อนข้าง light แล้วก็มีความธรรมชาติแบบมีความติดเขียวๆหน่อย แต่จริงๆกลิ่นก็คือแบบไม่ได้ดูเด็กไม่ได้ดูเป็นสาวใสสาวน้อยน่ารักอะไรนะคะ คิดภาพอากาศดีๆ แล้วก็แต่งตัวเดรสยาว สีเรียบๆทรงเอเบาๆอะไรเงี้ยไปเดินสวน จะไม่ได้แบบใส่ลายดอกไปวิ่งท่ามกลางสวนดอกไม้ไม่ได้เป็นกลิ่นสดใสขนาดนั้นนะคะ Jo Malone เป็นบ้านน้ำหอมที่เราแบบพูดตรงๆก็คือไม่ค่อยอินที่สุดนะคะ เสียใจอะเพราะว่าเขาออกกลิ่นมาเยอะมากเลยแล้วมันก็ดูแบบ สวยดูแบบน่าใช้ แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่สามารถหากลิ่นที่เป็นเราได้กลิ่นที่ดมแล้วแบบโอ๊ยชอบจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเราซื้อแบบ blind buy ก็คือไม่ได้ดมไม่ได้ test มาก่อน เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงโควิดที่เคาน์เตอร์เขาไม่ให้ดม เขาว่าหวานกลิ่นนี้เราก็อาซื้อมา แล้วก็รู้สึกดีใจและคิดถูกมากที่เราซื้อไซส์เล็กมานะคะ เพราะว่าแทบแบบไม่ได้ใช้เลย อันนี้ที่เห็นว่ามันพร่องไปอ่ะ คือมาฉีดบ้านฉีดหมอนฉีดผ้านวม กลิ่นเป็น floral ที่แท้ true แบบ soft soft หวานใส คือมันไม่ได้รู้สึกหอมดอกไม้ผ่อนคลายหรือธรรมชาติขนาดนั้น บอกไม่ถูกอะแต่มันก็หอมนะ แต่หอมออกแนวดูแบบน่ารักสาวหวานไป แล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าของ Jo Malone เราถึงแบบมี tester เยอะแยะขนาดนี้ เดี๋ยวจะพูดแบบตามความรู้สึกเร็วๆ ง่ายๆ ให้นิดนึง เพราะว่าแต่ละตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ตัว Wood Sage and Sea Salt ก็ตามชื่อหอม เหมือนยืนอยู่ริมทะเลมีกลิ่นน้ำทะเลไอทะเลเบาๆ ที่มีความเค็มนิดๆ ถ้าหวายจะใช้ก็คือจะเอามา blend ใช้คู่กับตัวอื่นจะไม่ใช้เดี่ยวๆนะคะ พอรู้สึกว่าใช้กับตัวอื่นมันแบบเฮ้ยกลิ่นตัวอื่นมันออกมาแปลกในทางที่ดีขึ้นอะแล้วตัวต่อมาก็คือ Honeysuckle and Davana ตัวเนี้ยกลิ่นแบบ เดี๋ยวนะ ตัวเนี้ยหอมนะ แต่หวายว่ามันเป็นหอมที่แบบดูทึมๆหน่อยค่อนข้างมีอายุ กลิ่นแบบเหมือนเข้าไปในสปาที่ตกแต่งค่อนข้างดั้งเดิมนิดนึง กลิ่นเหมือนอารมณ์เครื่องหอมพวกอโรมาอารมณ์อย่างนั้นนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้เลยตัวนี้แบบไม่ใช่แนว ต่อมาก็คือ Blackberry and Bay ตัวนี้หวายว่าเป็นกลิ่นผู้ชาย อธิบายยากอะ่ะ มันแบบ fresh เหมือนจะหอม แต่รู้สึกว่าคนที่ชอบอย่าเสียใจนะหวายว่ากลิ่นมันเหมือนแบบน้ำหอมดับอากาศในรถยนต์ที่มันช่วย refresh แต่ความจริงมันก็ไม่ได้หอมขนาดนั้นอะ English Pear and Freesia อย่างที่รู้เขาเป็นตัว signature ดังอยู่แล้ว กลิ่นนี้เรามีเป็น diffuser นะคะ อันนี้คือหอมชอบเลยกับตัวเทียนหอม กลิ่นมันหอมแบบ fruity เอามาไว้ที่บ้านได้กลิ่นก็อารมณ์ดีสดชื่น แต่ถ้าถามว่ารู้สึกอยากเอามาฉีดที่ตัวเป็นกลิ่นของเราไหมก็รู้สึกไม่ได้ขนาดนั้น ต่อมาจะเป็นในส่วนของ designer perfume ก็คือน้ำหอมที่แบรนด์แฟชั่นเขาทำออกมา เริ่มกันที่ตัวแรกจากบ้าน Louis Vuitton เป็นบ้านที่เราค่อนข้างคุ้นเคยนะคะ แบบดมมาเยอะดมบ่อย ไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะว่าราคาก็คือแพงเหลือเกินราคาขึ้นไม่หยุด แต่แบบว่าบ้านนี้เขากลิ่นค่อนข้าง unique ดีนะคะ แล้วก็คือออกมาเยอะมาก ตอนหลังตามไม่ทัน ตัวแรกนะคะ Contre Moi น่าจะออกเสียงประมาณนี้นะ ขวดน้ำหอมเขาสวยดีเหมือนกันนะหวายชอบตรงฝา ดูแบบหรูดีเป็นโลโก้ แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นหนึ่งใน favorite ของบ้าน Louis Vuitton ของเราเลย และเป็นน้ำหอมไซส์ใหญ่สุดเท่าที่เราเคยซื้อมา 200 ml ใช้ยังไงก็ไม่หมดจนเหมือนสีมันเริ่มเปลี่ยนมานิดนึงแล้วด้วย ตัวเนี้ยคนที่ชอบก็คือจะบอกว่าหอมเลย แต่ใครที่ไม่ชอบก็คือจะเวียนหัวไปเลยนะ เพราะกลิ่นเขาคือค่อนข้างหนักสำหรับหวายจะรู้สึกว่ามันมีความอุ่นๆ แบบอบอุ่น คือถ้าใช้ที่อากาศเย็นก็จะยิ่งดีนะคะ มีความแบบดอกไม้ วานิลาแต่ว่าผสม โกโก้ มันเหมือนมีความเข้มแบบโกโก้สำหรับหวายจะรู้สึกถึงหนังค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะทำให้เรารู้สึกว่ากลิ่นดูแบบดูมีรสนิยมอะดู classy ดูผู้ดีแต่งตัวดีใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ลุคจะออกเป็นประมาณนั้น Orage เป็นลายน้ำหอมของผู้ชายนะคะ ที่หวายชอบมากแบบเป็น love at first sniff หอม love แบบผู้ชายในฝันผู้ชายในสเปคของเราคือกลิ่นนี้นะคะ ก็เอามาให้ผู้ชายที่บ้านใช้หรือไม่ก็คือเอามาฉีดหมอนให้แบบนอนฝันดีบ้าง ขอฉีดตรงนี้ แนว Woody Citrus เป็นกลิ่นหวานที่เย็นๆ โปร่งความ fresh แต่จะไม่ใช่แนวไป sport outdoor กลิ่นคือแบบดูดีดูเนียบ ถ้าให้คิดภาพเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายที่เซ็ตผมใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กถ้าคิดภาพก็คือเราอยู่ที่บ้านพักตากอากาศบนภูเขานะคะ เป็นวันฝนตกแต่ไม่ใช่ฝนตกแบบ เมฆครึ้มฟ้าครึ้มสำหรับหวายนะ เป็นฝนตกที่แบบยังพอมีแดดอยู่บ้างฟ้ายังเปิดอยู่ เป็นฝนตกที่ให้ความรู้สึกสดชื่นกับเรานะคะ แล้วก็แบบเปิดหน้าต่างออกมามีกลิ่นดินฝนตกอย่างนั้นเลย และจริงๆคิดว่าเขาน่าจะต้องการให้เป็นแบบนั้นแหละ เพราะว่า Orage เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่า storm พายุ ต่อมาเป็น House of Bvlgari นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้สึกอยากได้ของบ้าน Bvlgari เลย จนเราไปเจอเมื่อปลายปีที่แล้วที่สุวรรณภูมิขาออก คือเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Allegra ตอนนั้นเราเห็นเขาตั้งไว้เรียงอย่างเงี้ย คือแบบน่าสนใจมาก ขวดสวย สีสวยมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า magnifying ก็จะเป็นขวดอย่างนี้นะคะ มีประมาณ 5-6 กลิ่น เจ้าตัวนี้ค่ะ เขาทำไว้ให้ฉีดคู่กับตัวหลัก เพื่อทำให้กลิ่นของตัวหลักมีความ unique มากขึ้น ตอนนี้แสงอาจจะดูเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าแสงหมดที่เกาหลีหน้าหนาวก็คือแบบแดดหมดเร็วมาก แล้วประจวบเหมาะกับที่เพื่อนจากฮ่องกงจะซื้อมาฝาก เราก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ แล้วก็อ่านกลิ่นโน้ตของแต่ละตัว แล้วก็เลือกสีแดงอันนี้มานะคะ ครั้งแรกที่ดมเป็นน้ำหอมที่ทำให้หวายใจสั่น และเป็นน้ำหอมที่ เราจะใช้ไปตลอดชีวิต ตัวนี้ชื่อว่า Baciami ภาษาอิตาลี แปลว่า kiss me แค่ชื่อก็แบบยั่วยวนไหม กลิ่น floral นะคะ วานิลา หอมแบบหวานอบอุ่น นุ่ม คือมันหวานแบบดูหรู ดูแพง ดูไม่ธรรมดา ไม่อยากใช้คำว่าเซ็กซี่ เพราะว่ามันดูแพงกว่านั้นอะกลิ่นมันแบบโรแมนติก classy ดูยั่วยวน แต่ไม่ได้แบบอ่อย คือเป็นกลิ่นแบบของงานแต่งงานได้เลย ส่วนใหญ่ถ้าดมน่าจะบอกว่าเหมาะกับกลางคืน แต่หวายคือเอามาใช้เป็น everyday เลยนะคะ ก็เราชอบซะอย่าง แล้วกลิ่นก็คือแบบฟุ้งเดินผ่านแล้วคนหันหลังมองแน่นอน ใช้อันเนี้ยแล้วคนทักเยอะมากว่าแบบน้ำหอมหอมจัง หวายเลือกมาเป็น Magnifying Vanilla นะคะ กลัวหวานไม่พอ เขาจะมากับถุงแบบนี้ น่ารักมาก ปึ๊บดมเดี่ยวๆกลิ่นก็จะเป็นแบบ ยาแก้ไอยาแก้ไข้เด็กแบบนั้นเลยนะคะ ก็คือใช้เดี่ยวๆไม่ work แต่ว่าพอหวายมาใช้คู่กับตัวหลักของเราอันนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ากลิ่นเขาไปทางเดียวกันหรือเปล่าทำให้ไม่รู้สึกว่ามัน special อะไรหรือว่า unique อะไรขึ้นทำให้เราไม่ค่อยได้ใช้อันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าสอยอันนี้มาเพิ่มก็เดี๋ยวจะลองใช้คู่กันดู ตัวต่อมาก็เป็นตัวดังนะคะ ซื้อเพราะว่าดังนั่นแหละ ก็ไม่ได้ไปดมก่อนนะคะ แถมซื้อไซส์ใหญ่มาเลยอีกต่างหาก ก็คือ Carolina Herrera Good Girl นอกจากขวดสวยแล้วหวายชอบตัวสเปรย์มันมาก คือแบบ ฉีดง่ายแล้วก็พุ่งออกมาเป็นละอองละเอียดดีนะคะ คนชอบเยอะมาก ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นกลิ่นแนวเซ็กซี่ แต่สำหรับหวายอะก็คือไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นนะคะ กลิ่นจะมีความหวานแต่ไม่ได้หวานมาก หวานแบบครีมครีมหรอไม่แน่ใจ กลิ่นจะดูเป็นแบบมีความโตๆหน่อยไว้ทำงานได้ทุกโอกาสเลยนะคะ แบบไปเที่ยวไปทำงานหรือว่าแค่แบบไปเดินห้าง กลางวันกลางคืนหวายว่าเป็นน้ำหอมที่แบบมันกลางๆดีอะสำหรับหวายก็คือจะฉีดวันที่แบบคิดอะไรไม่ออกหรือแบบไม่รู้จะใช้กลิ่นอะไรก็จะใช้ตัวนี้ใช้ไม่ค่อยกลัวหมดเท่าไหร่เพราะเราซื้อไซส์ใหญ่มาก ตอนนั้นไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบไม่ได้เอาน้ำหอมไปก็เลยไปซื้อที่นู่นแล้วใช้เลยนะคะ ใช่โตเกียว กลิ่นนี่มันสุดยอดนะ จะผ่านไปแค่ไหนแต่พอได้กลิ่นอีกครั้ง มันก็คือดึง memory หรือว่าบรรยากาศตอนนั้นออกมาได้เลยอะขนาดไม่ได้ดมนานมากแล้วนะ อันนี้หวานของกินขนมแต่ว่ากลิ่นก็คือจะมีความใสๆนะคะ ถ้าเทียบกับตัว original ก็จะไม่ได้หนักเท่า จะมีความแบบเด็กๆหน่อยยังสดใสร่าเริงหวายว่าเด็กมหาลัยคือใช้ได้สบายเลย Flowerbomb Viktor and Rolf เป็นตัวที่เคยใช้ประจำตั้งแต่มหาลัย น่าจะเป็นกระปุกที่แบบ 3 หรือ 4 แล้ว เราใช้มาเรื่อยๆต่อเนื่องตลอด จนมาถึงจุดหนึ่งก็คือแบบ ไปใช้ตัวอื่นแล้วก็ไม่ได้กลับมาใช้น้องเขาเลยนะ คือเรียกได้ว่าเป็นแบบ all time favorite perfume ของหวายเลยนะคะ เนี่ยดมกี่ครั้งก็แบบหอมชอบ ให้เป็นกลิ่นที่แบบ ชอบมากแพ้ทางกลิ่นนี้ที่สุด พอฉีดมาก็สมชื่อเลยเหมือนแบบระเบิดกระจายความหอมความหวานออกมา กลิ่นคือเรียกร้องความสนใจมาก ตะโกน มองฉันฉันหอมต้องได้กลิ่นฉัน จะแบบฝังจำมาก เหมาะกับการใช้ไปเดทนะคะ คือเราขึ้นรถลงจากรถกลับบ้านไปแล้ว แต่ว่ากลิ่นจะยังแบบว่าติดอยู่ในรถจะตามฝังเข้าไปในห้วงความทรงจำอะไรอย่างนั้นแน่นอนสำหรับใครที่ชอบกลิ่นหวานนะคะ อันเนี้ยที่ยังเหลือเพราะว่าไม่กล้าใช้ให้หมดอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันจะต้องมีติดไว้ในบ้านไว้ในคอลเลกชันของเราตลอดเวลา คือมันยั่วยวนดีนะ มีความแบบ flirty มากๆ date night ควรใช้ Scandal Jean Paul Gaultier คือแค่ชื่อก็แบบเซ็กซี่แล้วปะ Scandal Scandal น้องอื้อฉาว ไม่ใช่แค่ชื่อนะคะ แต่ขวดก็คือแบบ ตัวนี้ไหวซื้อมาแบบไม่ได้ลองก่อนอีกแล้วนะคะ แล้วพอได้ดมก็คือโชคดีที่เป็นความหวานหอมแบบที่เราชอบพอดี พอมาเปิดกุก็รู้สึกว่าพูดหลายรอบมากเลยว่าตัวนี้ไม่ได้ดมก่อนตัวนี้เป็นแบบ blind buy ชีวิตตั้งอยู่บนความเสี่ยงไปไหน คือชอบกลิ่นเขามากจนใช้เป็นเหมือนกลิ่น signature ของเราเลยนะคะ เนี่ยใช้จริงอะไรจริง กลิ่นเขาจะมีความฉุนต้องให้จางๆลงหน่อยถึงจะโอเค แล้วก็อย่าฉีดเยอะไป เพราะว่าคนรอบข้างจะเวียนหัวแน่นอน กลิ่นหนักแน่นชัดเจนสำหรับหวายจะเป็นหวานแบบ น้ำผึ้งน้ำผึ้งเลย อันเนี้ยหวานแบบ so sexy sexy lady ดูมั่นใจเป็นผู้หญิงแบบเปิดเผยแบบงานนี้ฉันไม่ได้มาเล่นๆ เป็นน้ำหอมที่ทุกคนก็คือน่าจะมีหรือน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเห็นว่าเราก็คือใช้ไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ใช่กระปุกแรกเมื่อก่อนนะใช้บ่อย มันเป็นกลิ่นหอมที่แบบไม่หวานมากไม่ฉุน fresh กลิ่นเบาๆ เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวัยเลยนะคะ ตั้งแต่มหาลัยจนวัยทำงาน คือแบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบใช้ง่ายแล้วก็ likable มากๆ ก็คือคนสามารถชอบได้ง่าย ถ้าได้ลองดมอ่ะเข้าถึงง่ายประมาณนี้ อันนี้คือทุกคนควรจะมีติดบ้านไว้ เพราะว่าใช้ยังไงก็รอด ใช้ยังไงก็หอม แล้วก็ชอบแน่นอน พูดถึงหน่อยแล้วกันไหนๆน้องเขาก็มาอยู่ในถาดน้ำหอมของเรานะคะ เป็นตัวของซาร่าที่เขาไป co กับ Jo Loves ก็คือเจ้าของดั้งเดิมของ Jo Malone นะคะ ซื้อมาพอรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างแบบแปลกดีนะ คือไม่เหมือนกลิ่นน้ำหอมของซาร่าแบบปกติว่ามัน unisex ได้นะคะ ค่อนข้างจะไปทางผู้ชายด้วยซ้ำ Woody Spicy อันเนี้ยจะค่อนข้าง spicy สำหรับหวายเลย จะมีความหวานเข้มๆ กลิ่นจะดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ มีความ professional ดูแบบ very strong person ดูภูมิฐาน ดูแบบมั่นคงนะที่การงานดีอะไรเป็นคนแบบหนักแน่นอะไรประมาณเนี้ย หอมหอมแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่า ใครที่เคยดมกลิ่นไหนแล้วรู้สึกเหมือนหรือต่างยังไงก็มาบอกกันได้นะคะ
'Cause I don't wanna think you're in the mood tonight. Whether we in the crib or if we stepping outside, it's gonna always be a vibe. I be always getting mine.